โดยสามัญสำนึก ที่เราได้มาอาศัยแผ่นดินท่านอยู่หลายสิบปี ตั้งแต่ละจากโลกนี้ไปก็นี่แหละใครว่างก็มา แล้วก็บอกญาติทั้งหลายที่ว่าง ช่วงเวลาหกโมงถึงไม่เกินทุ่มเสร็จ ทุกวันจนถึงครบเดือน ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนหน้า ก็มาแสดงความ ว่าเรามีอย่างไรบ้างมาอาศัยท่านอยู่ ก็สามัญสำนึกของคนนะเนาะ ก็แล้วแต่ใครมีก็มาไม่มีก็ไม่มา ว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่ต้องมา มาแล้วมีความสุขก็มาไม่มีความสุขก็ไม่ต้องมา เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างนี่ ยังดูในสันดานเราก่อนว่ามาแล้วอึดอัดขัดเคืองก็ไม่ต้องมา ถ้ามาแล้วสบายใจ แทนคุณท่าน ที่ท่านให้แผ่นดินได้อาศัยอยู่ก็มานี่ใจที่เบิกบานด้วยบุญกุศลที่เราทำฟังพระธรรม ฟังพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ก็เกิดปัญญาเกิดบุญเกิดกุศลเพราะเราไม่ ถ้าเรารู้จัก ว่าไปเป็นอะไรก็ได้ปัญญา ได้สำรอกความชั่วออกจากสันดานอย่างน้อยก็มีความโลภความโกรธความหลงออกบ้าง และดูจิตดูใจบ้างแต่ในครั้งพุทธกาลพระเจ้า ไป ตัด สอนพระมารดาดาวดึงส์ก็ใช้บทนี้แหละในเราเข้าใจแล้วก็ค่อยๆทำไป แต่วันที่สามสิบก็มานะเพราะว่าทำเจ็ดสัตมวานเจ็ดวันให้ท่าน เลี้ยงพระประมาณไม่แน่ใจต้องถาม ฮะ สามสิบเก้ารูป โยมก็มาช่วยกันเนาะกับข้าวอาตมาก็มี สั่งสั่งแล้ว มาช่วยกันเสิร์ฟพระมาทานกันหารสัก มื้อหนึ่ง ก็มี ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าพวก ทาง ราชการหรืออบตจะมาหรือเปล่า เพราะว่าที่มาก็มาร่วมกัน มาก็เนี่ยมาเลี้ยงกัน มีของ ทุกอย่างเลี้ยงอิ่มมาวันนี้อิ่ม มาไม่หิวขอฝากไว้เนาะแค่นี้ ใครมาอะไรต่อวะเอ๊ะลองดูดิ